สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่านะคะ ของชาวธาตุไฟ ราศีธาตุไฟก็คือราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ มันเป็นดวงโดยรวมเนาะทุกคนทุกท่าน นะคะเผื่อท่านใหม่ๆเข้ามารับชมรับฟัง มันคงไม่ได้ไปตรงกับทุกคน ดูเป็นแง่คิดดูเป็นแนวทางเนาะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วสองคนรักเก่านะคะ แปลว่าคุณอาจจะต้องจบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้ว หรือรักๆเลิกเลิกเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายก็ดูได้เช่นกันนะคะอ่ะมารับชมรับฟังไพ่อาจจะไพ่อาจจะอาจสลับฝั่งกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ใบแรกของคุณเลย The Emperor นะ คุณอาจจะดิวหรือคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษคนต่างชาติก็ได้นะคะ อ่าหรือลูกครึ่งก็ได้หรือนะเจ้านายเราผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในสายงานได้ด้วย ห้าไม้เท้านะคะ คิงถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ นะคะ อ่าไพ่กระโดดออกมา The Fool นะ The Fool เป็นดาวมฤตยู หนึ่งถ้วยนะคะ โอ้สามดาบ สิบถ้วย Strength นะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์นะ The Empress นะคะ ไพ่คามา แปดไม้เท้า เด็กถือดาบใครส่องคุณอยู่นะคะ หรือคุณส่องใคร นะคะ ไพ่ใต้สำรับ เอ้าสองถ้วยนะคะ มาดูกันคุณดิวหรือคุณคุยกับใครบ้างหนึ่ง Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ นะคะคุณเกิดวันอังคาร The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนเกิดวันศุกร์ นะคะ King นะคะ King ถือถ้วย แล้วก็หนึ่งถ้วยก็คือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ตรงนี้นะ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ แล้วก็นะคะเด็กถือดาบคนอายุน้อยนะคะ หรือมีคนสองคนอยู่ ความรักที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างหนึ่ง อ่า The Fool เนี่ยนะคะหมอพูดเลยว่าความรักเหมือน เหมือนเขาไม่ค่อยแคร์เรา เขาทำอะไรตามอำนาจกิเลสก็คือตามใจตัวเองนั่นแหละค่ะ นะคะอยากมาก็มาอยากหายก็หายไม่ได้มีคอมเมนต์กับเรานะถ้าใบนี้ The Fool นะคะ สามดาบเนี่ยเจ็บปวดและเสียใจ บางคนอาจจะเป็นเรื่องพูดจาทิ่มแทงใจกัน นะคะปัญหาบางคนทัศนคติไม่ตรงกัน หรือบางคน นะคะอาจจะเป็นเรื่องฝั่งคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงฝั่งใดฝั่งหนึ่งมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณคำว่าสามดาบเนี่ยนะคะสามสามเศร้าคนที่มาแทรกเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้ใช่จำเป็นเรื่องคนรักเสมอไป มันอาจจะเป็นคนหมู่มากมาวุ่นวายบางคนเป็นสถานะแฟนกันแล้ว เป็นครอบครัวพูดเรื่องอนาคตนะคะ นะหรือไม่สามดาบก็คือรักสามเศร้านั่นเองมาแม่หมอดูที่ผ่านมานิดนึงนะคะ นะคะเป็นอย่างไร ใบแรกนะคะ ที่ผ่านมาคุณกับเขานั่นแหละเออ บางท่านก็ คบกันพูดเรื่องอนาคต บางคนก็อยู่ในสายงานเดียวกัน นะคะบางคนย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะสี่ไม้เท้าเนี่ย The World คนเกิดวันเสาร์ความรักของคุณบางคนอาจจะเป็นความรักที่วนเวียนไปไปกลับกลับมาหลายรอบ หรือ The World ความรักอยู่ไกลได้ด้วยนะคะ สองดาบนะคะบางท่านมีปัญหาทัศนคติไม่ตรงกัน คุยกันไม่ค่อยเข้าใจคุยไม่รู้เรื่องนะคะหรือบางครั้งสองดาบนี่ นะเขาเรียกว่า อ่านะคะปิดเงียบนิ่งแต่ถ้ามีความรักเข้ามาแม่หมอว่า ใครบางคนจะเป็นคนที่รักพี่เสียดายน้องนะคะโลเลลังเล อ่าสามดาบ ขึ้นมาสองรอบแล้ว แห้งแล้งเหลือเกินความรักของเขาเห็นไหมคะไม่ได้มีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำในหัวใจเลยแห้งแล้งกับเรานะคะ แล้วก็สามดาบคือนะคะเสียใจและเจ็บปวดเขาอาจจะไปดึงใครเข้ามา สิบไม้เท้าแน่นอนแหละอันนี้คือบ้านความหมายนะครูบาอาจารย์ที่ท่านเขียนไพ่ เราอะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนเราก็พร้อมที่จะไปคู่เขาเพราะว่ารักและผูกพันอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่เขาอาจจะเป็นเหมือน The Fool ไม่ได้ชัดเจนเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายหรือความรักของคุณแม่หมอว่าคุณนี่แหละ นะคะอยู่กับเขามานานผูกพันแต่เขาก็ทิ่มแทงใจเราดึงใครเขามา ควีนดาบอันนี้ธาตุลมนะคะตุลกุมเมถุนบางครั้ง แม่หมอว่าความรักเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องคำพูดได้ด้วย นะหรือไม่ก็คือเราเจ็บเราเสียใจแล้วเราเคยให้โอกาสแล้วนะณตอนนี้มันเหมือนคุณอยากจะตัดไปและนิ่งเงียบ The High Priestess นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ ความรักมันไม่ชัดเจนหรือคุณไปเจอใครสักคนที่เขามีคนของเขาก็ได้นะหรือเขาไม่เคยชัดเจนกับคุณนะคะ ไพ่ Judgment หรือไพ่ Karma ออกมาพร้อมกันเลยกับ Hangman รักที่ทุกข์ระทมขมขื่นไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึง นะ The Judgment ไพ่ Karma แน่นอนละค่ะทำดี หรือทำไม่ดีมันก็จะย้อนสอน หาเราทุกคนทุกท่านถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเราอาจจะคิดว่าเออมันเป็นวิบากของเราเราพอละมันสิ้นสุดกะทีกับความรักที่ทุกข์ใจเสียใจเจ็บปวดนะคะเขาดึงใครเข้ามาหรือปัญหาบางคนก็ความขัดแย้ง นะคะคุยกันไม่รู้เรื่องหรือคนอื่นเข้ามาวุ่นวายเรื่องของพวกเรา นะคะแม่หมอว่าบางครั้งเขาเหมือนไม่แคร์เรานะเขานิ่งไปไม่ได้สนใจเราทั้งที่เราเคย support ดูแลใจใส่นะคะตรงนี้ บางท่านเป็นความรักที่อยู่ทางไกลนะคะนิ่งเงียบไปบางคนก็ถูกปิดกั้นโดนบล็อกได้ด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่บล็อกเขาเขาก็บล็อกเราหรือไม่ก็บล็อกความรู้สึกพอละไม่อยากคุยละ มาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะส่องเขาเขาเป็นอย่างไรถ้าเขาไปดีลกับใครไปได้ดีมีสุขไหมอันนี้หมอมินอ่านตามไพ่หมอนะคะตรงนี้นะถ้าเขาไปได้ดีมีสุขก็แปลว่ามัน มันไม่ใช่ดวงของคุณเท่าไหร่นะคะตรงนี้เนาะแล้วแต่ใครจะถูกจริตนะคะ ใบนี้เก้าดาบ คนนี้ค่อนข้างคิดมากเหมือนกันนะ ความรักเหมือนเขาโกรธเกรี้ยวอะไรมา ตอนนี้เขาอึดอัดเขากดดันนะ กดดันเรื่องอะไร อ่าเขาเรื่องเงินทองก็ได้นะคะ ตอนนี้มีปัญหาเรื่องการเงินการทองการใช้ชีวิต นะคะ เจ็ดถ้วยเขาก็เป็นคนลันลานะ เติมอะไรไม่เต็มคนคนนี้ เติมไม่เต็มหมายถึงไม่ว่าเราจะ support จิตใจให้ความรักให้ความซื่อสัตย์คุณเห็นไหมคุณเป็น The Empress เนี่ย คุณน่าจะดูแลเอาใจใส่ดีมากๆ ให้ใจให้ความรู้สึกดีๆ แต่เขาค่อนข้างเติมไม่เต็ม หรือเจ็ดถ้วยนะคะ เหมือนเขายังไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร ค้นหาไปเรื่อยๆ ทั้งที่เราดีกับเขามากมาย Knight ถือดาบบางคนก็ความรักอยู่ไกลได้ด้วย หรือที่ผ่านมาใช้อารมณ์ นะคะ ตรงนี้คำว่าสองคนรักเก่าหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งห่างกันไปจบกันไปเพราะเรื่องอะไรนะคะที่ผ่านมาหมออ่านตามไพ่ บางคนก็คิดว่าจบไปแล้วเพราะใช้อารมณ์ขัดแย้งกันเลยห่างกันออกมานิ่งเงียบ Temperance ธนูลัคนาธนู คนคนนี้อาจจะเดินทางบ่อยหรือมีอะไรที่แตกต่างคุณบางคนอายุ บางคนความคิดความอ่านหน้าตาทางสังคมได้ด้วยนะคะ The Tower นะคะ แม่มองว่า อ๋อนะคะ สิบดาบทำไมเขาไม่ค่อยโอเค หรือเขาไม่สบายอยู่หรือเปล่า หรือที่จบกันไปตอนนี้เขาก็นั่งเฝ้าหลุมศพคือความรู้สึกของเขาคือยังคิดถึงยังอะไรอาวรณ์บางสิ่งบางอย่าง ไฮโรแฟนพฤษภลัคนาพฤษภหมอมินว่าเขาอาจจะไหว้พระสวดมนต์นะคะ ขอพร Emperor นะคะ ราศีเมษลัคนาเมษคุณดูนะคุณอยู่ Emperor อยู่ฝั่งนี้ คุณเป็น The Empress อยู่ฝั่งนี้ เออมันหมายถึงว่าตัวเขาไม่รู้สิว่าถ้าทำอะไรผิดพลาดกับคุณ หรือความรักมันมีอะไรที่เหนื่อย บางคนเช่น ความคิดความอ่านเราไม่ตรงกัน ทัศนคติหรือคนหมู่มาก นะคะ ตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันมันเก็บความรู้สึกเฟดตัวออกมา แต่แม่หมอว่าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงนะ แต่ว่ามันเหนื่อย หรือถ้าเขาไปดีลกับใครหมอไม่รู้นะสิบดาบนี่คือเขารู้สึกว่าโอ้ มันจบอะมันเหนื่อยกับความรักที่เขาต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงเพื่อคนคนหนึ่งแต่อยู่กับคุณนะ มันเป็นความรู้สึกว่าเออคุณคุยกับเขาคุณคบกับเขาคุณให้ใจให้ความรู้สึกดีๆ อะไรหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่เรา ไม่ได้กดดันกันก็ได้นะคะ เป็นความรักที่ที่ดีงาม มาดูต่อเนาะ อ๋อ The Fool ปล่อยให้เขาถ้าเขาไม่เติมเต็มยังไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรทั้งที่สิ่งดีๆที่อยู่กับคุณคุณทุ่มเทให้ แต่เขายังไม่รู้ค่ะ อันนี้ก็ต้องปล่อยให้เขาไปเจอสภาวะอย่างอื่นนะคะ ถ้า The Fool เจออ่าเจ็ดถ้วยเนี่ย นะแต่ถ้าคุณถามว่าเออเขาแล้วมาคุยกับเราทำไม เขาก็คุยไปทุกคน แต่เขาไม่มีสภาวะที่อยาก commitment โดยตรง ไม่อยากพัฒนานะคะ คุยชอบรู้สึกดีก็คุย แต่เห็นไหมคะ ตัวเขายังลันลา ยังไม่ได้รับผิดชอบความรู้สึกใครเลย ถ้าเจอแบบนี้ หรือนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมา หรือคุณกับเขาอารมณ์นะคะเหวี่ยงวีนใส่กัน หรือไปไปมามาหลายรอบ แต่ตอนนี้แม่หมอว่าเขาก็เก็บความรู้สึกนะเก้าดาบเนี่ยเหมือนคุณโกรธเกรี้ยวกันมาทะเลาะกันมา หรือช่วงนี้เขาเครียดเขาคิดเยอะอะไรบางอย่าง นะคะ เออนะคะ ถ้าเขาไปดีลกับใครล่ะเป็นยังไงบ้างลองหมอลองสับไพ่ให้นะคะ เขาอาจจะไปคุยกับคนอายุน้อย ไนท์ถือเหรียญ The Empress นะเจ็ดไม้เท้า ไพ่นี้มันเกี่ยวกับคุณทั้งนั้นเลยสิบถ้วยห้าเหรียญ แม่หมอว่า หนึ่งนะคะถ้าเขาไปดีลกับใครนะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้คืออย่างนี้นะคะคำว่าแรกๆแรกๆความหมายหมอไม่ได้บอกว่าเออวันเดียวสองวันนะมันอาจจะต้องใช้เวลาสามเดือนหกเดือนเป็นปีๆกว่าเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเขาคิดว่าคนที่เขาคุยอาจจะใช่แต่แล้วเขารู้สึกว่า ทำไมเขาโดดเดี่ยวหรือเขามีปัญหาเรื่องเงินทอง คบแล้วโดนหลอกโดนโกงหรือคบเขาเพื่อผลประโยชน์เรื่องเงินทองตอนนี้เขามีปัญหาการเงินนะคะที่ช็อตอยู่นะแล้วก็เหนื่อยแล้วก็รู้สึกเออนะคะเหนื่อยกับความรักเหนื่อยกับสิ่งที่เขาทุ่มเท โอ้นะคะตอนนี้รู้สึกว่าเครียดมากเคว้งมากเอาไพ่เขาขึ้นอย่างนั้นนะคุณดูไพ่เขานะ นะหรือไม่มีคุณเขาก็รู้สึกโดดเดี่ยวก็ได้นะเนี่ยเหงาในสิ่งที่เขาอาจจะตัดสินใจผิดคิดผิดหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างคุณบล็อกกันไปหรือเปล่า แม่หมอว่าเขาเครียดมากเลยตอนนี้เขานึกถึงคุณเนี่ยไหมสิบถ้วยอยู่ฝั่งคุณเนี่ย เขานึกถึงคุณนึกถึงความอบอุ่นและเติมเต็ม หรือคนคนนี้อยู่ไกลนิ่งเงียบกันไปเพราะเขาอาจจะไปโฟกัสสิ่งอื่นอย่างอื่น นะคะตรงนี้หรืออะไรที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นแบบนี้หมอว่าอันนี้เราต้องปล่อยเขาไปนะคะเพราะว่าถ้าเขาเป็นสาย The Fool บวกเจ็ดถ้วยเนี่ยให้หมอว่าเขาเติมไม่เต็มหรือเขายังไม่ได้เคยเห็นคุณค่าของความรักเท่าไหร่ แต่ถ้าประเด็นนี้แม่หมอว่าเขานึกถึงคุณน่ะคุณบล็อกกันไปไหมบางคนจบอะไรกระทันหัน หรือขัดแย้งกันและตัดกันไปด้วยอารมณ์แม่หมอว่าเขาเครียดมากเลยตอนนี้ เขาคิดมากนะคะ เนี่ยคิดมากยังคิดถึงคุณอยู่เขาไม่ได้มีความสุขนะคะเพราะเขาดูพลังงานเขาดินะคะกำลังทุกข์ใจเลย นะคะตรงนี้ เออนะคะแม่หมอว่าเขาส่องคุณด้วยแหละ ไปไหว้พระขอพรให้เจอคุณหรือเปล่านะคะ อ่ามาดูกันนะดูไพ่สองถ้วยบางท่านมีคนใหม่ๆมาดิวแล้วด้วยนะแต่บางคนจะมีคนเดิมๆแม่หมอว่าเขาได้ไปรับผลกรรมคือการกระทำของเขาแล้วล่ะตอนนี้เขานึกถึงคุณละ มาดูความคิดความอ่านที่เขามีต่อคุณบ้างนะคะเป็นอย่างไร สองคนรักเก่านะของชาวธาตุไฟ อ่ะ เขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆกับคุณนะ ตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็นคิงถ้วยกับสเตรงนะคะ แม่หมอว่าคุณเป็นยอดหญิงนะ อยู่กับคุณแล้วรู้สึกว่าคุณคุณปลอดภัยคุณซื้อคุณซื่อสัตย์คุณจริงใจ นะคะคิงถ้วยแม่หมอว่าเขายังถือคุณไว้ในมือเลย นะคะอันนี้แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณ นึกถึงภาพเดิมๆภาพเก่าๆ นะคะอยากวนกลับมานะนะคะ อ่ะ เนี่ยเขามองเห็นแต่ภาพคุณอยากคุยอยากเคลียร์นะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ สิบดาบนะคะ เขาคิดว่าเอ้ยมันจบกันไปแล้วหรือเปล่า หรือเขาทำกับคุณไว้เยอะสิบดาบ ทำให้คุณเหนื่อยทำให้คุณเสียใจ ตอนนี้เขาก็เจอบ้างเหนื่อยบ้าง นะคะเสียดายไหมคะนั่งเฝ้าเนี่ยตรงนี้แปลว่าคิดถึง นะคะไม่ได้แปลว่ามีความสุขนะยังคิดถึงคุณอยู่ นะคะ ใจลึกๆก็ยังถือคุณไว้นะอยากกลับมาเนี่ยนะคะแต่มีความกลัวอะไร เขาเหงาอ่ะเหมือนเขาโดดเดี่ยวเขาไม่มีคุณอ่ะหรือที่ผ่านมาเขาก็เฝ้าคิดเรื่องราวเดิมๆเช่น คิดถึงคุณนะเขาเคยทำให้คุณเหงาไม่ได้ใส่ใจคุณมั้งทำให้คุณโดดเดี่ยวทำให้คุณกลัวแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเออทำกับคุณไม่เยอะจนคุณเป็นสิบดาบแทงคุณข้างหลังหรือเหนื่อยอะตอนเนี้ย นะคิดถึงคุณ นะคะ ใจลึกๆหนึ่งถ้วยนะอยากวนกลับมานะคะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อันนี้ความคิดของเขานะแต่มันคงไม่ได้ไปตรงกับทุกคนนะนะนะคะ แม่หมออ่านตามไพ่หมอนะ นะที่ผ่านมาอาจจะเรื่องระแวง นะหึงหวงหรือใครทำอะไรลับหลังหรือเปล่า นะคะ แม่หมอว่าดิเชลิอตกรกฎลัคนากรกฎ ตอนนี้คือดอกทานตะวันที่ขึ้นวันใหม่กลับมาเหมือนเขารู้ว่าเขาอยากย้อนกลับมา อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นแหละ แต่ว่ามันเนี่ย ทำให้คุณเจ็บไปแล้วที่ผ่านมามันมีความระแวงจะกลับมามันจะจะเหมือนเดิมได้ไหม The Hermit ชกันลัคนากันตอนนี้ไพ่ Hermit นี้คนที่มีสติปัญญาคงแก่เรียนเหมือนนึกถึงเรื่องราวเดิมๆนึกแบบ แบบแบบมีสตินะคะเช่นอุ๊ยที่ผ่านมาคือถ้าทำให้คุณเจ็บเยอะเสียใจเยอะเขาก็จะคิดทบทวนความรักที่ผ่านมาคุณดีแบบไหนและข้อเสียของเราทำอะไรไว้คุณไว้บ้างความหมายหมอแบบนั้นนะคะ คิดแบบนั้นแหละ The World นะคะสิ้นสุดหรือเปล่าจบไปแล้วหรือยัง นะอยากกลับมานะ อยากกลับมาเคลียร์เนี่ยอยากกลับมาชัดเจน อยากพูดอยากคุยเห็นคุณนิ่งไปคุณบล็อกกันไปด้วยหรือเปล่า หมายถึงบล็อกกันไปแล้วคุณไม่ต้องการเขาไหมต้องการจบไหมเขาอาจจะคิดแบบนั้นได้ด้วยหรือเขาทำไว้เยอะนั่นแหละ นะคะ The Judgment อยากให้ปลดบล็อก นะคะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ นะอยากรื้อฟื้นนะคะ สิบเหรียญ อืมคุณคือความรักความอบอุ่นความมั่นคงความเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่าง นะคนเราหมอบอกนิดนึงเนาะว่า เวลาที่เรารู้สึกเราดีกับเขามากมาย มันจะเหมือนการเคยชิน รับก็รับฝ่ายเดียวส่วนเราก็ให้มันจะรู้สึกว่าเออมันเหมือนเหมือนไม่มีคุณค่าแต่พอว่าบางอย่างที่อาจจะลุ่มหลงหรือคิดไม่ได้หรือเข้าจบกับคุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ไปเจออะไรมากมาย นะแล้วก็เกิดการตื่นรู้และจะเปรียบเทียบคนแบบนี้มันจะมีแบบนี้นะคะมันก็จะนึกถึงเรื่องราวเดิมๆว่าเฮ้ยคุณเคยดูแลนะคุณเคยเป็น The Empress ใส่ใจให้ความเติมเต็มอบอุ่นดีกับเขามากมาย นะคะแต่ว่าแม่หมอคอพูดอีกนิดนึงนะทำไมเวลาเราทำความดีเขาไม่เห็น บางอย่างมันเป็นวิบากกรรม นะแต่ถ้าคุณจะมาถามย้อนหมอเออนะคะอ่ะกรรม เราก็ไม่รู้หรอกอดีตชาติภพชาติเป็นยังไงเราเจอเขานะคะตรงนี้แต่ถ้าคุณมาถามหมอว่าเออใช่แต่เราไม่ได้ทำอะไรเขานะตอนนี้ชาติปางนี้เราดีทุกอย่างแล้วเขาไม่ได้รับหรอกเขาก็ได้รับนั่นแหละค่ะ แต่ กรรมหรือความดีทุกสิ่งอย่างกรรมคือการกระทำอะค่ะกรรมดีกรรมไม่ดีมันก็ย้อนหาเราแต่มันมีเวลากลไกของท่าน นะคะเราอาจจะเสียใจเออเมื่อไหร่ นะคะ พรุ่งนี้ความดีเมื่อไหร่จะตอบแทนเราหรืออะไรบางอย่างจะมาพรุ่งนี้ไหมนะคะ แม่หมอจะต้องตอบคุณตามความเป็นจริงว่ามันมีกลไกของมันนะคะอ่ะ มาดู action กันบ้าง จะเป็นอย่างไรอ่ะถ้าเขาอยากบอกอยากบอกอะไรคุณก่อน อ่ะคุณเห็นไพ่ไหม Queen ถ้วย King ถ้วย นะคะไพ่ของพวกคุณมันเหมือนอยู่คนละใบคนละฝั่งแต่มันต้องอยู่เป็นคู่อ่ะแม่หมอว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่เลยเนี่ยเขาผูกพันกับคุณ นะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณเขาบอกคือคุณคือความมั่นคงเขาบอกเขาส่องดูคุณด้วยนะ นะคะหนึ่งถ้วยนะคะใจลึกๆอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ นะคะ อ่าไพ่คุณกระโดดออกมาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่คุณเป็นเดอะซันคุณเป็นแสงสว่างนำทางให้เขา นะคะ วินถือไม้เท้าเขาก็มีอีโก้หน่อยๆนะคะตรงนี้แต่แม่หมอว่า เขาส่องดูคุณนะใจลึกๆอ่ะ อยากเริ่มต้นอยากคุยกับคุณแต่ทำแสบไว้เยอะนะคะตรงเนี้ยอืมไม่รู้จะเอื้อนเอ่ยยังไงจะเริ่มยังไงดีจบไปแล้วหรือเปล่าหรือถ้ามีการบล็อกกันไปเขาอาจจะคิดแบบนี้ว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องการเขาหรือเปล่า นะคะแต่แม่หมอแค่บอกว่าการบล็อกกันไปมันก็มีเหตุผลถูกไหมคะเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจมาก่อนไม่ได้แคร์คุณ The Fool เนาะอ่ะมาดู action กันบ้าง นะคะความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ดวงคุณมีเสน่ห์นะธาตุไฟ แต่เราไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปรีบค้นหาจีบผู้ใดหรอกดวงมีเสน่ห์ นะคะคนมีเข้าหาเยอะสิบเหรียญคุณอยากได้ความรักที่มั่นคง Wheel of Fortune โชคชะตานำใครเข้ามาผูกพันกับคุณนะคะ และ Star กลุ่มลัคนากุมความหวังใหม่หมอมินพูดอย่างนี้ดีกว่านะดวงคุณ มีคนใหม่ๆเข้ามามาจีบมาคุยมาแล้วคนเดิมๆก็อยากวนกลับมาเผลอๆแปดไม้เท้าทักคุณมาแล้วก็ได้สำหรับบางท่านที่ถูกจริตกับคลิปหมอนะ นะคะ เออสองถ้วยเห็นไหมเนี่ยนะคะขึ้นมาสองถ้วย นะคะ ไหนถือไม้เท้า นะคะเด็กถือไม้เท้ามีคนอายุน้อยจะเข้ามาด้วยเนาะ แต่คุณ <laughs> บางคนเป็นควีนดาบรอแล้วนะคะถ้าเป็นคนเดิมๆนะคะเขาต้องเขาต้องจริงใจคุณจริงๆเขาต้องชัดเจนจริงๆเขาต้องทำให้คุณเห็นยิ่งยวดเพราะว่าถือดาบแบบนี้แปลว่าคุณน่าจะเคยเจ็บเคยเสียใจมาเยอะคุณนั่งบนบัลลังก์ของคุณห้าถ้วยนะคะ ตรงนี้มีใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ให้คน เดิมๆวนกลับมาไหมคะตรงนี้นะ นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นควีนเหรียญเนี่ย คุณรักตัวเองมากขึ้น ให้เกียรติตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเอง ทำในสิ่งที่เราควรทำนะคะ มากกว่า อันนี้แม่แม่หมอขอพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ถ้าใครคือคู่บุญคู่กรรมกัน ทำไมหมอพูดอย่างนี้นะคะ เพราะว่า The Judgment ขึ้นมามันมีทั้งสิบ ถ้วย สิบดาบ มันมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามา หมอมีนถึงบอกว่าใครเป็นคู่บุญคู่กรรมกัน ตัดกันไม่ขาดอาจจะได้วนกลับมานะ ต้องดูคุณไว้ว่า เออ นะบุญ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ กรรม สามสิบ ไหมนะคะ มันอาจจะหนักหน่อยนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับคุณ นะ ตรงนี้ นะ แต่ถ้าคุณเรายังรักกัน มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดกลับมา แม่หมอแนะนำให้สร้างบุญเกื้อหนุนกันไป จะได้ นะคะ กลายเป็นคู่กัลยาณมิตรนะคะ ตรงนี้เนาะ อืม แต่ถ้าท่านใดที่รู้สึกว่าคุณยังตัดคนเก่าไม่ขาด รอสี่เดือนก็แล้วนะคะ อาไพ่สี่เดือนขึ้นมา แปดเดือนก็แล้ว สิบเดือนก็แล้ว เป็นปีแล้ว ถ้ายังไม่ได้กลับมา แม่หมอว่าถ้าคุณหลุดตรงนี้ มีโอกาสที่คุณอาจจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ คุณจะมีคนเข้ามาที่จริง นะคะ The Lover ขึ้นมาแล้วดวงคุณมีเสน่ห์นะคะ แม่หมอขอทายว่าบางคนมีคนเดิมอยากจะวนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณอีก แล้วคนใหม่ๆก็เข้ามาเพื่ออยากจะจีบคุณด้วย นะคะ ถ้าไม่ใช่มันก็ต้องจบนะคะ ไพ่วิวขึ้นมาด้วยนะ นะ ตรงนี้เห็นไหม แม่หมออ่านตามไพ่เลยนะคะ ถ้าไม่ใช่มันต้องจบนะ เพื่อให้เราได้หมุนกงล้อ เพื่อให้เราได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ที่ดีสุดคือการเริ่มต้นรักตัวเอง แต่แม่หมอเห็นหนึ่งถ้วยขึ้นมา The Emperor กับ Empress ขึ้นมาแล้ว คุณมีโอกาสนะคะ บางคนจะหลุดตรงนี้แล้วได้พบเจอความรักใหม่ นะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าบางท่านมีโอกาสนะคะ ถ้าคุณยังไม่หมดบุญและก็กรรมร่วมกันมา ยังจะไปต่อ เพราะว่าความรักมันต้องมีอุปสรรคมีปัญหา นะคะ ยังมีใจที่ทวินหากัน หมอเห็นไพ่ตีคู่ออกมาตลอด คุณอาจจะได้มีโอกาส มาเริ่มต้นมาเคลียร์ใจกันใหม่นะคะ สำหรับบางคนนะ แม่หมอขอแนะนำสุดท้ายดีกว่า สองถ้วย แปดไม้เท้า Star Hermit นะคะ นะคะ หนึ่งเหรียญ ใต้ใต้สำรับนะคะ เด็กถือเหรียญ ความรักนะ แม่หมอพูดเลย จะมีใครโผล่เข้ามาติดต่อคุณ เนี่ย คนเดิมๆนะคะ มาติดต่อ มีโอกาสบางคนนะคะ ถ้า เนี่ย มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันสำหรับบางท่านนะคะ ตรงนี้ แต่สำหรับบางคนหมอมินว่าถ้ารอนานแล้ว ห้าถ้วยแม่หมอเห็นบางคนยังคิดถึงอดีตที่ผ่านมา ถ้าไม่ได้กลับมาเราชีวิตเราต้องเริ่มต้นใหม่ มองอนาคตไปข้างหน้า จะมีคนมารักเราหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยนะ มีโอกาสได้พบเจอคู่กัลยาณมิตรนะคะ สองถ้วยตรงนี้ขึ้นมาด้วยเนาะ แต่นี้เป็นคลิปหัวข้อนี้นะคะ สองคนรักเก่า บางคนมีโอกาสได้วนกลับมา คืนดีกัน นะ เริ่มต้นใหม่ จะไปได้ยืดได้ยาวนะ มันขึ้นอยู่กับบุญของพวกคุณ นะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าความรักครั้งนี้นะคะ เราจะซื่อสัตย์จริงใจต่อกันด้วยไหมนะคะ ตรงนี้ด้วยเนาะ แต่หัวข้อนี้แม่หมอเห็นขึ้นมาแบบนี้ มีการโอกาสได้พูดได้คุยกันนะคะ ได้เคลียร์บางอย่าง ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชม ดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ หมอมินจะรับดูดวงอีกทีวันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ ตรงนี้ รายละเอียดและค่าครูบางคนทักเข้ามาถามค่าครู ค่าครูหมอทิ้งไว้นะคะ ถ้าหมอไม่ได้ทิ้งไว้ในบางคลิป แต่คลิปอื่นหมอก็ทิ้งไว้ อ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงก่อนทักไปนะคะ สวัสดีค่ะ